เจลว่านหางจระเข้นะคะมี วิตามิน E นะคะมีสารต้านอนุมูลอิสระ ช่วย ให้ผิวของเรา เกิดความชุ่มชื้นนะคะ ใช้ได้กับทุกสภาพผิวโดยเฉพาะผิวบอบบางผิวแพ้ง่ายค่ะ เจลว่านหางจระเข้ช่วยได้บ้างก็จะ1นะคะใช้พอกหน้าหลังทำทรีทเมนต์ทำเลเซอร์นะคะ 2ทาบำรุงผิวกายสำหรับผิวแพ้ง่ายนะคะ 3พอกหน้าก่อนนอน 4 ทาผิวหลังออกแดด 5 ทารอยแผลเป็นสิว 6 บำรุงมือและเล็บ 7 แปะสำลีถุงใต้ตาผิวคล้ำอดนอนนะคะ ทา 8 ทารอยแผลเป็น นะคะแล้วก็แผลเป็นนูนนะคะ 9 ทาก่อนแต่งหน้าหรือเมคอัพ ทำให้ติดทนนานนะคะ10 ทาข้อศอกส้นเท้าหัวเข่านะคะเพื่อให้ผิวอ่อนนุ่มนะคะและยังทา จักแร้นะคะสำหรับ สาวๆหรือหนุ่มๆนะคะ ที่มีขนจักแร้นะคะเราสามารถทาแล้วก็โกนนะคะ ทำให้โกนได้ง่ายมากนะคะแล้วก็ ผิวของเราจะ ไม่เขาเรียกว่าไม่เป็นตอ ขนไก่นะคะหลังจากที่เราโกนนะคะเราก็ ทาซ้ำอีกนะคะทาให้เกิดความชุ่มชื้นนะคะผิวจะนุ่มเรียบเนียนนะคะสบายแล้วก็ไม่มีรอยแดงนะคะ ก็ ลองทำดูนะคะเสร็จแล้วเราก็ล้างเช็ดน้ำออกตามปกติทาโรลออนนะคะค่ะชอบก็ไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจ ให้กันด้วยนะคะ